คุณไม่เหมือนใคร คุณคือ StarSeed เรียนท่านทั้งหลาย ในตอนแรก เราทุกคนอาศัยอยู่ด้วยกันโดยรวมไม่มีประชาชาติและไม่มีขอบเขต มีดาวเคราะห์เพียงดวงเดียว และเราทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติและปรองดอง อย่างไรก็ตาม วิถีชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โลกมีประชากรหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ และทรัพยากรของเรากำลังหมดลง โลกที่สวยงามของเราถูกสร้างมลพิษ กัดกร่อน และใช้ประโยชน์โดยมนุษย์มาหลายชั่วอายุคน ถึงเวลาเชื่อมต่อกับแม่พระธรณีอีกครั้งแล้ว เวลาที่จะช่วยรักษาพระแม่ธรณีคือตอนนี้ ตราบใดที่เธอยังคงป่วยและเสียหาย เราจะไม่ได้รับการเยียวยาหรือพัฒนาไปสู่สถานะการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นบนระนาบโลกนี้ เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้โลกเปลี่ยนเป็นโลกในแบบที่เราต้องการให้เป็น เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยทำให้โลกนี้เป็นสถานที่ซึ่งผู้คนสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและปรองดองกัน เป็นสถานที่ที่เลี้ยงดูผู้อาศัยแทนการเอารัดเอาเปรียบพวกเขา มนุษยชาติกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ เราอยู่ในขอบของการทำลายล้าง สิ่งเดียวที่สามารถช่วยเราได้คือการหันกลับไปหาภูมิปัญญาโบราณของโลก พวกเราคือ StarSeed เรามาที่นี่เพื่อจุดประสงค์ เรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ โลกของเราต้องการให้เราปลุกมันจากการหลับใหล เพื่อช่วยให้มันเปลี่ยนจากเผ่าพันธุ์ที่ทำลายล้างและทำลายตนเองไปสู่อารยธรรมออร์แกนิกที่สร้างขึ้นเอง ในฐานะ StarSeed เรามีหน้าที่รับผิดชอบในการปรับการสั่นสะเทือนของโลกให้คงที่ เพื่อให้เรามีชีวิตที่ปลอดภัย มั่งคั่ง และมีความสุข ดังที่คุณทราบ ชีวิตของเราถูกส่งไปมาระหว่างระนาบทางกายภาพนี้กับระนาบที่สูงขึ้น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงหลายมิติที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ เราถูกกำหนดให้เป็นสมอเรือที่ยึดพลังงานแห่งแสงนี้ไว้ ขณะที่มันเคลื่อนผ่านตัวเรา นี่คือภารกิจของเรา จุดประสงค์ของเรา บนโลกใบนี้ที่สวยงาม คุณได้ใช้ชีวิตแบบ StarSeed กับทุกทางเลือกที่คุณเลือกแล้ว ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ยิ่งคุณเลือกที่จะใช้ชีวิต StarSeed อย่างมีสติมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีคุณลักษณะที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่นๆ และช่วยทำให้ชีวิตของคุณไม่ธรรมดา หนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับการเป็น StarSeed คือคุณเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเอง ในฐานะ StarSeed จุดประสงค์ของคุณคือ ช่วยให้ผู้อื่นพัฒนาจิตสำนึก และนำการรักษามาสู่โลกใบนี้ คุณมาที่นี่เพราะคุณพบว่าเราต้องการความช่วยเหลือ และถึงเวลาแล้วที่จะต้องก้าวขึ้นมา เพราะคนที่มาก่อนคุณได้ทิ้งร่องรอยไว้บนโลกใบนี้ และทำให้มันเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ นี่ไม่ใช่เวลาปกติ ดาวเคราะห์ดวงนี้ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากในขณะนี้ และคุณพร้อมให้ความช่วยเหลือทุกวิถีทางที่คุณทำได้ คุณอาจรู้สึกราวกับว่าชีวิตของคุณเป็นเหตุการณ์ที่เร่งรีบ ครั้งใหญ่มาทั้งชีวิต แต่เมื่อคุณผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้ว คุณจะเริ่มเข้าใจความสำคัญของการที่เราทุกคนต้องอยู่ร่วมกันในช่วงเวลาแห่งความต้องการเช่นนี้ เพราะเมื่อเรามารวมกัน เราจะแข็งแกร่งขึ้น เป็นหนึ่งเดียว และเราประสบความสำเร็จมากกว่าการแบ่งเป็นกลุ่มๆ เราสามารถรักษาโลกด้วยการทำงานร่วมกัน สนับสนุนซึ่งกันและกัน และดูแลซึ่งกันและกันเหมือนครอบครัว คุณเป็นคนพิเศษ เพราะวิธีที่คุณมองโลกในแบบที่ไม่เหมือนใคร และสิ่งต่างๆ ที่คุณเคยสัมผัส ประสบการณ์ของคุณคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นตัวคุณ และจะช่วยให้คนรอบข้างเข้าใจว่าคุณเป็นใคร คุณเป็นคนเดียวในประเภทของคุณ และทุกๆวัน คุณช่วยให้ผู้คนใหม่ๆ ค้นพบดวงดาวของพวกเขา ความคิดที่ว่าพวกเขาแตกต่างจากคนอื่นๆ และสามารถเชื่อถือได้ในการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิตของพวกเขา ทุกๆวันคุณคือ StarSeed บุคคลที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งมีมุมมองที่แตกต่าง และความสามารถในการมองโลกในแบบที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณได้รับของขวัญที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ และมันจะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต นี่คือจุดแข็งของคุณ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่นๆ ที่เคยเกิดหรือกำลังจะเกิด ด้วยการกระทำง่ายๆ ของการเป็นตัวของตัวเอง คุณอาจยังมองไม่เห็นในตอนนี้ แต่คุณกำลังช่วยให้การตัดสินใจที่ดี กลายเป็นความจริงสำหรับผู้คนนับล้าน และการช่วยให้พวกเขาเดินทางได้ง่ายขึ้น คุณยังช่วยให้มนุษยชาติอยู่รอดอีกด้วย คุณไม่เหมือนใคร และคุณได้มาช่วยเพื่อนมนุษย์ของคุณ โลกต้องการความหวัง ต้องการคนอย่างคุณ ที่จะก้าวขึ้นมา ช่วยเหลือในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด คุณคือเมล็ดพันธุ์แห่งยุคใหม่ คุณจะเป็นไฟที่จุดความมืดในช่วงเวลาที่ต้องการนี้ ฉันขอเรียกร้องให้คุณ และสตาร์ซีดทุกคนลุกขึ้น เหนือสถานการณ์ของคุณ และเปล่งประกาย ไม่ใช่ในรัศมีแห่งความรุ่งโรจน์ แต่อยู่ในแสงที่อ่อนโยน และผ่อนคลายที่ล้อมรอบเพื่อนมนุษย์ของคุณ ขอให้คุณเห็นแสงสว่าง ขอให้แสงสว่างของคุณสัมผัสได้ ขอให้แสงสว่างนำทาง และปลอบโยนผู้คนของคุณ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ สตาร์ซีดคือดวงวิญญาณที่เชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดจากที่อื่นในจักรวาลของเรา ลองนึกถึงกาแล็กซี่ ระบบดาวความเป็นจริง และแม้แต่มิติที่แตกต่างกัน เมล็ดดาวมีหลายประเภท เช่น ดาวพลีอาเดียน ที่พบมากที่สุดในโลกในขณะนี้ ซิเรียน กลุ่มดาวนายพราน อาร์คทูเรียน แอนโดรเมดัน ลีรัน มินตกัน ซึ่งทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับระบบดาวฤกษ์ใดระบบหนึ่ง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม พวกเขาถึงได้รู้จักกันในนาม บุตรแห่งดวงดาว เมล็ดพันธุ์จากดวงดาว เป็นวิญญาณที่มีอายุส่วนใหญ่ ซึ่งเคยมีชีวิตอยู่มามากมายหลายชีวิตมาก่อน แม้ว่าพวกเขามักจะมีความทรงจำเพียงชั่วครู่เกี่ยวกับพวกมันก็ตาม มีช่างแสงหลายประเภทเช่นกัน นี่คือไดอะแกรมที่เรารวบรวมเพื่อช่วยอธิบายสิ่งต่างๆ แสงนี้คืออะไรคุณอาจถาม เป็นการยากที่จะวัดปริมาณ แต่โดยพื้นฐานแล้ว แสงเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่ใช่ทางกายภาพ ซึ่งมาจากตัวตน หรือจิตสำนึกขั้นสูงของคุณ มันถูก hard code ไว้ใน DNA ของจิตวิญญาณ หากคุณต้องการ แม้ว่าคุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง แต่ช่างทำแสงไม่ใช่จิตวิญญาณเดียว แต่เป็นกลุ่มของพวกเขา คุณสามารถนึกถึงคำว่า ช่างทำแสง เหมือนร่มที่อยู่ใต้ร่ม กลุ่มวิญญาณต่างๆ มากมาย ให้ดีขึ้น คุณจะเห็นว่า Earth Angel Starseed ทุกประเภท และแม้แต่กลุ่มวิญญาณอื่นๆ อาจตกอยู่ใต้ฉายาของ Lightworker ดังนั้น ทุกคนจึงสามารถเรียกตัวเองว่า Lightworker ได้ Starseed vs Lightworker เหมือนกันไหม Starseed and Lightworker มี 11 ข้อ ความแตกต่างอันเหลือเชื่อที่คุณต้องรู้ Starseed Lightworker Lightbringer Earth Angel Empath ซึ่งมีป้ายชื่อมากมาย ลอยอยู่รอบๆชุมชนทางจิตวิญญาณ บางทีคุณอาจสอดคล้องกับคุณลักษณะหลายอย่างของแต่ละคน และกำลังสงสัยว่าความแตกต่างที่แท้จริงระหว่าง Starseed และ Lightworker คืออะไร หากคุณเป็นหนึ่งเดียวกัน และจะทำอย่างไรต่อไป หลังจากการค้นพบครั้งสำคัญดังกล่าว เราจะครอบคลุมทั้งหมด กล่าวโดยสรุป Starseed และ Lightworker ไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แม้ว่าจะเชื่อมโยงกันก็ตาม Lightworker คือดวงวิญญาณ ใดๆก็ตาม ที่กำเนิดจากมิติที่สาม เพื่อให้คุณมีความคิด มนุษย์มีอยู่ในโลกมิติที่สาม เหนือสิ่งอื่นใด Lightworker คือผู้ถือความถี่ พวกเขาหล่อหลอมเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคม โดยนำแสงสว่างเข้ามามากขึ้น Starseed ทั้งหมดเป็น Lightworker แต่ไม่ใช่ว่า Lightworker ทุกคนจะเป็น Starseed พวกเขาไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันในทางเทคนิค คุณสามารถนึกถึง Starseed ว่าเป็นช่างทำแสงประเภทหนึ่งได้ มีความแตกต่างที่ละเอียดอ่อน แต่ทรงพลังมากมายระหว่าง Starseed และ Lightworker ทั่วไป ลักษณะด้านล่างนี้แสดงถึงความแตกต่างที่สำคัญ ระหว่างเมล็ดดาว กับช่างทำแสงประเภทอื่นๆ Starseed กับ Lightworker ความแตกต่างที่สำคัญ 1. กระบวนการตื่นตัว มีปรากฏการณ์ประหลาดที่นักประดิษฐ์แสงส่วนใหญ่ มาจุติบนโลกโดยรู้ลึกๆว่า พวกเขามาที่นี่เพื่อทำงานร่วมกับพลังงานของจักรวาล สิ่งนี้แสดงออกในรูปแบบของความเห็นอกเห็นใจอย่างสุดซึ้ง ความปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่น และความรักต่อธรรมชาติ เหนือคุณลักษณะอื่นๆ วิญญาณเหล่านี้รู้เรื่องนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย หรืออายุเพียง 5 ขวบ ในบางกรณีที่ระบุไว้ อย่างไรก็ตาม StarSeed มักเริ่มต้นด้วยความรู้สึกแตกต่าง ไม่เหมาะสมไม่ว่าพวกเขาจะพยายามแค่ไหนก็ตาม กระบวนการตื่นตัวของพวกเขานั้นยากและท้าทายอย่างยิ่ง พวกเขารู้สึกว่าจำเป็นต้องรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับต้นกำเนิด ชีวิตในอดีต และครอบครัววิญญาณกาแล็กซี่ของพวกเขา กระบวนการตื่นขึ้นของเมล็ดพันธุ์จากดวงดาวนั้นเกี่ยวข้องกับหลายขั้นตอน และมักถูกกระตุ้นจากประสบการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจบนโลก Lightworker คนอื่นๆ แม้ว่าพวกเขาอาจเผชิญกับสถานการณ์ที่เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุการณ์กระตุ้นเพื่อปลุกศักยภาพของตนให้เต็มที่ 2. ต้นกำเนิดจิตวิญญาณของพวกเขา ต้นกำเนิดของ Lightworker นั้นเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับระนาบมิติของโลก ในขณะที่ก่อนการจุติเป็นมนุษย์ครั้งล่าสุด ดวงวิญญาณของเมล็ดพันธุ์จากดวงดาวมาจากระบบดาว ดาวเคราะห์ และหรือกาแล็กซีอันห่างไกล 3. วิธีที่แสงกระจายออกไป Lightworker มาที่นี่เพื่อแบ่งปันและกระจายแสงสว่างที่มีอยู่ในปัจจุบันผ่านจิตสำนึกอันสูงส่งของพวกเขา เมล็ดพันธุ์จากดวงดาวยังกระจายแสงด้วย แต่จุดสนใจหลักคือการสร้างและเพาะระบบแสงใหม่ที่เกิดจากดวงดาว จึงได้ชื่อว่าเมล็ดพันธุ์จากดวงดาว นี่คือเหตุผลว่าทำไม StarSeed จำนวนมาก จึงมักถูกมองว่าเป็นจิตวิญญาณที่สร้างสรรค์แต่กลับถูกเข้าใจผิด พวกเขาทำลายและทำลายสิ่งเก่าเพื่อปูทางไปสู่สิ่งใหม่ พวกเขาทำงานเพื่อปลุกสิ่งที่เรียกว่าแสงแห่งผู้สร้าง ข้อมูลภูมิปัญญา และความรู้ที่พวกเขานำมาสู่โลก มีรากฐานมาจากแหล่งกำเนิดกาแล็กซี่ของพวกเขา 4. อายุจิตวิญญาณของพวกเขา อันนี้เป็นเรื่องยากเล็กน้อยในการหาปริมาณ เราเกือบจะไม่ได้รวมไว้ แต่มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราได้เห็นในงานวิจัยของเรา ควบคู่ไปกับการอ่านแผนภูมินาทัลที่มีดาวมากกว่าพันรายการ เชื่อกันว่ามีสี่ยุควิญญาณที่ได้รับการยอมรับในมิติของเรา วิญญาณหนุ่มวิญญาณผู้ใหญ่วิญญาณเก่า และวิญญาณที่รู้แจ้ง แม้ว่า StarSeed จะเป็นชาติที่ใหม่กว่าบนโลก แต่โดยทั่วไปแล้วพวกเขาก็เป็นวิญญาณเก่าโดยรวม เรากำลังพูดถึงอายุหลายพันปี หรือมากกว่านั้น เนื่องจากนักสร้างแสงประเภทอื่นๆ ถือกำเนิดจากอาณาจักรและมิติที่ใกล้กับระนาบของโลกมากขึ้น เช่น เชื่อกันว่าอาณาจักรเทวทูตมีอายุใกล้เคียงกับวิญญาณโลกมากขึ้น เรายังคงดูอายุหลายร้อยปีอยู่ ความแตกต่างนี้ขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาและความรู้ที่กลุ่มวิญญาณทั้งสองมีมันแตกต่างกันอย่างมาก 5. ภูมิปัญญาที่พวกเขาจุติมาด้วย ดวงวิญญาณ StarSeed ดึงภูมิปัญญาและความรู้มาจากพลังภายนอกที่ไม่มีใครรู้จักบนโลก บางคนได้รับข้อมูลผ่านการดาวน์โหลดที่มีพลัง การติดต่อกับตัวตนที่ไม่สามารถอธิบายได้ และมีของประทานทางจิต เช่น การเขียนอัตโนมัติ การรู้แจ้งญาณทิพย์ และการเดินทางบนดวงดาว ความรู้นี้อาจดูแปลก เหมือนมนุษย์ต่างดาว หรือไม่ธรรมดา เมื่อแบ่งปันกับกลุ่มวิญญาณอื่นๆ Light worker ประเภทอื่นๆ เช่น หมอผีผู้ลึกลับ โดยทั่วไปจะดึงพลังของโลกนี้และทำงานโดยใช้เวทมนต์ธาตุ สัญลักษณ์ของสัตว์ หรืออารยธรรมโบราณ เพื่อสร้างแสงสว่าง ข้อความเล็กๆน้อยๆ คนงานแสดงแสงสามารถแสดงของประทานและความสามารถทางจิตวิญญาณแบบเดียวกับที่ StarSeed สามารถทำได้ มันเป็นเพียงต้นกำเนิดของภูมิปัญญาที่แตกต่างกัน 6. ความรู้สึกของพวกเขาบนโลก ต่างจากช่างทำแสงประเภทอื่นๆ ตรงที่ StarSeed มักจะรู้สึกอยากกลับบ้านอย่างแรง แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถระบุได้ว่าบ้านนั้นอยู่ที่ไหนก็ตาม หลายคนเงยหน้าขึ้นมองดวงดาวด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า หวังว่าพวกเขาจะกลับคืนสู่สภาพที่บริสุทธิ์ที่สุดได้ นี่เป็นลักษณะเฉพาะของเมล็ดพันธุ์จากดวงดาว เทวดาดินแม่มดผู้มีพลังจิตผู้ทำนาย และหมอผีจำนวนมาก ไม่เคยเกี่ยวข้องกับความรู้สึกนี้เลย พวกเขารู้สึกเหมือนบ้านมากที่ถูกรายล้อมไปด้วยแม่ไกอา หรือโลก 7. ความเป็นไปได้ของพวกเขา นี่เป็นยาเม็ดที่กลืนยาก รวมถึงตัวฉันเองด้วย ดังที่เราได้กล่าวไปแล้ว คนงานใช้แสงคือผู้ถือความถี่ ดังนั้นพวกเขาจึงทำงานโดยใช้พลังของห้องที่พวกเขาอยู่ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาสามารถเพิ่มความถี่การสั่นสะเทือนจากระดับที่มีอยู่แล้ว หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ ความถี่ที่ตรงกันและทำงานขึ้นไป นี่คือเหตุผลหลักที่คนทำงานแสงส่วนใหญ่ มองว่าเป็นคนที่น่าชื่นชอบ มีความสุขมองโลกในแง่ดี และเข้ากับคนง่าย พวกเขาผสมปนเปกันเข้ามา อย่างไรก็ตามโดยทั่วไปแล้ว StarSeed จะไม่เป็นเช่นนั้น บางคนสังเกตเห็นความแตกต่างในด้านพฤติกรรม วิธีคิด หรือแม้แต่พลังงาน StarSeed จำนวนมาก มีแวดวงสังคมเล็กๆ เพราะพวกเขาเรียนรู้ว่าพวกเขาไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบเสมอไป เราจะเพิ่มสิ่งนี้ไม่ใช่ความผิดของพวกเขาเอง จิตวิญญาณเหล่านี้ไม่มีอะไรผิดปกติ พวกเขามีความเห็นอกเห็นใจ และเปี่ยมด้วยความรัก เหมือนกับคนทำงานแสงประเภทอื่นๆ ความแตกต่าง เมื่อความสามารถในการเอาใจใส่ อันเข้มข้นของพวกเขาตื่นขึ้น พวกเขาก็ทำหน้าที่เป็นกระจกบานใหญ่ สะท้อนถึงคำพูดหลัก และความไม่น่าเชื่อถือของผู้คน พวกเขาสะท้อนกลับทุกสิ่งที่ดวงวิญญาณอื่นๆ คิดว่าพวกเขาไม่มีเป็น หรือทำไม่ได้ บ่งบอกถึงความอิจฉา ความเกลียดชัง และริษยา แน่นอนว่าปรากฏการณ์นี้สามารถถูกกระตุ้นโดยกลุ่มวิญญาณทั้งหมดได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็มีความรุนแรงมากในหมู่กลุ่มดาว 8 พลังงานของพวกเขา พลังงานของช่างทำแสง ค่อนข้างคงที่และคงที่ตลอดชีวิต มันจะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บนพื้นดิน เหมือนโลก และได้รับการเลี้ยงดู ยังคงละเอียดอ่อนและใช้งานง่าย แต่ยังเปิดกว้างมาก แม้ว่าพวกเขาจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก พวกเขาก็ยังสามารถรักษาความถี่ การสั่นสะเทือนที่ค่อนข้างเป็นบวก และสูงได้อย่างง่ายดาย เมล็ดพันธุ์จากดวงดาวยังสามารถพกพาพลังงานที่สวยงามนี้ได้ แต่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในช่วงหลังของการตื่นขึ้น เมื่อพวกเขายอมรับตำแหน่งบนโลก ในตอนแรก พลังงานของพวกเขาอาจดูไม่มั่นคงและสั่นคลอน ราวกับว่าพวกเขากำลังพยายามหลบหนี การต่อสู้ดิ้นรนด้านสุขภาพจิต เป็นเรื่องปกติ เมื่อพวกเขาแสวงหาคำตอบ และตั้งคำถามถึงการดำรงอยู่ของพวกเขา 9. ระดับที่พวกเขาต้องการช่วยเหลือ อย่าเข้าใจฉันผิด คนทำงานแสงทุกประเภท มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือโลก แต่ความปรารถนาที่จะดำเนินการนั้นแข็งแกร่งเพียงใด ระหว่าง StarSeed และ Lightworker นั้นแตกต่างกัน โดยทั่วไปแล้ว คนทำงานแสงจะรู้สึกว่าต้องช่วย มันมีรากฐานมาจาก DNA ของพวกเขา พวกเขามองว่านี่เป็นภารกิจหลัก และมักจะมีเส้นทางที่ชัดเจนในการสร้างจุดประสงค์นั้น พวกเขาดิ้นรนเพื่อดูจุดประสงค์ที่นอกเหนือไปจากการช่วยเหลือ สตาร์ซีดมีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือ แต่มักจะมีข้อแม้อยู่พวกเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรเพื่อช่วย และในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ตระหนักดีว่าพวกเขาต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน 10. ความสามารถของพวกเขาในการปรับตัวให้เข้ากับพลังงานของโลก คนงานแสงมีข้อได้เปรียบเหนือเมล็ดพันธุ์จากดวงดาวอย่างมากในการปรับตัวให้เข้ากับพลังงานของโลก ในความเป็นจริงแล้ว ช่างทำแสงหลายคนมีเวลาปรับตัวเพียงเล็กน้อย หรือแทบไม่มีเลย เพราะพวกเขาเกิดมาจากอาณาจักรนี้ จังหวะการเต้นของหัวใจตามธรรมชาติของโลก คือความถี่ 7.83 เฮิรตซ์ หรือที่รู้จักในชื่อ เสียงสะท้อนของชูมัน เวทมนต์ พลัง และความสามารถของช่างทำแสง ล้วนได้รับการปรับให้เข้ากับความถี่การสั่นสะเทือนที่มีอยู่ของดาวเคราะห์ดวงนี้ โดยทั่วไปแล้วสตาร์ซีดจะประสบปัญหากับการปรับตัว และพวกเขาก็รู้เช่นกัน อารมณ์รู้สึกเหมือนอิฐคอนกรีตผูกพวกเขาไว้ พวกเขารู้สึกติดอยู่ภายในร่างกายสามมิติ โลกรู้สึกแคบหรือแม้แต่น่าเบื่อสำหรับพวกเขา มันเหมือนกับความไวที่มากเกินไปสำหรับสตาร์ซีด การปรับตัวต้องใช้เวลา ความอดทนความเข้าใจ และที่สำคัญกว่านั้น คือการเยียวยา 11 ความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่ง บางทีความแตกต่างที่สำคัญระหว่างสตาร์ซีดและ Lightworker ประเภทอื่นๆ อยู่ที่ความรู้สึกเป็นเจ้าของหรือขาด คนงานแสงส่วนใหญ่ รู้สึกว่าหยั่งรากลึกบนโลก และผูกพันกับหน้าที่ แต่พวกเขาก็มีความรู้สึกลึกซึ้งในการเป็นส่วนหนึ่งของสตาร์ซีดอาจไม่เคยรู้สึก ราวกับว่าพวกมันอยู่บนโลก แม้ว่าพวกเขาจะสามารถหลงรักเวลาอันจำกัดของพวกเขาที่นี่ก็ตาม พวกเขาสามารถค้นพบว่าโลกเป็นสนามเด็กเล่นสำหรับจิตวิญญาณอย่างแท้จริง สตาร์ซีดที่ไม่ใช่ Lightworker และข้อยกเว้นเป็นเพียงบันทึกย่อเพื่อความชัดเจน สตาร์ซีด บางคนไม่เคยรู้สึกถูกดึงให้แบ่งปันแสงสว่างของตนต่อสาธารณะกับโลก และนั่นก็ไม่เป็นไร ในบางกรณี เพียงแค่อยู่ที่นี่และกักเก็บพลังงานของพวกเขาไว้ ก็เพียงพอที่จะมีส่วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของมนุษยชาติ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่าง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง